รงนี้เรียกว่าฝั่งกองทราย ส่วนฝั่งนู้นเรียกว่าฝั่งบ่อตะกั่วนะครับ รวมๆแล้วเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวท่าน้ำบ่อตะกั่วเป็นพื้นที่คลายร้อน พื้นที่ท่องเที่ยวนั่งชิลริมแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
ฝั่งนี้นะคะคือกองทรายริมน้ำบ่อตะกั่วค่ะ ที่นั่งนะคะริมน้ำจะ100 บาทนะคะโซนบนค่ะ60 บาท มีอาหารนะคะ เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็ มีเสื้อชูชีพนะคะ มีพร้อมให้บริการหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามน้ำไปนะครับ ไปสู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับ นั่งกันริมน้ำตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้เดี๋ยวย้ำกันอีกทีนะครับ100 บาทนะครับ100 บาทก็นั่งได้ ไม่จำกัดจำนวนคนและก็สั่งอาหารจากด้านบนมารับประทานได้ แต่ส่วนด้านบนก็60 บาทนะครับ เหมารวมกันเตียงละ60 บาท เตียงนี้100 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นก็นี่ครับความปลอดภัย ต้องมีนะครับใส่เสื้อชูชีพนะครับ ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ข้างบนเนี่ยเป็นสะพานท่าแรงพัฒนานะครับ เรากำลังเดินข้ามน้ำนี่นะครับ เดินได้นะครับ ไม่ลึกนะครับ โดด นี่นะครับ เป็นไงสนุกไหมฝั่งนี้นะครับที่เราจะเดินไปก็จะเป็น ท่าน้ำบ่อตะกั่วนะครับ ฝั่งนู้นกองทรายเราไปเดินมาที่ท่าน้ำบ่อตะกั่วนะครับ ใต้สะพานล่มด้วยก็จะมีคนเล่น มาจากไหนกัน ท่ายางอ๋อนี่นะครับ เด็กๆท่ายาง นี่นะครับด้วยความร่มนะครับร่มของสะพานท่าแรงพัฒนาก็จะมี การมาเล่นอยู่ใต้สะพานเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ หายร้อนไหม ไม่หายเอ้าไม่หายก็ต้องหลบเข้าร่มตรงนู้น <laughs> ไหนลองยืนให้ลุงดูดิอ๋อไม่ลึกนะครับยืนได้เด็กๆยืนได้แต่เขาก็ทิ้งตัวลงน้ำไปเพื่อความเย็นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อตะกั่วแล้วนะครับ นี่นะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยมัน ไม่ลึกมากนะครับ นี่นะครับ คือก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งคลายร้อนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่อำเภอท่ายางนี่ก็จะเห็นเด็กๆนะครับ เด็กๆยืนได้นะครับข้างบนนี่ก็เป็นสะพานท่าแรงพัฒนานะครับฝั่งนู้นคือกองทรายนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็คือ พื้นที่บ่อตะกั่ว และนี่ก็เป็นพื้นที่ นั่ง เรียกว่านั่งติด ริมแม่น้ำเพชรบุรีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการจอดรถไว้ บริเวณของ ก่อนจะถึงที่นั่งอย่างสบายๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งของความปลอดภัยก็จะมีเชือกแบบนี้ครับ กั้นไว้นี่นะครับเป็นเชือก กั้นไว้เพื่อป้องกัน การ ไหลยาวไปนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยไม่ให้น้ำพัดไหลไปไกลนะครับ ทางตรงนี้ คำนวณด้วยสายตาก็ประมาณสัก อันนี้ นั่งชิลมากเลยครับ นี่นั่ง กันในน้ำแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นบรรยากาศแบบริมน้ำจริง ๆ ครับ อยู่กับริมน้ำนี่นะครับ รับประทานอาหารริมน้ำแล้วก็เด็กๆก็เล่น กันริมน้ำตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเชือกอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ ให้เด็กๆไว้เกาะเล่นหรือว่าป้องกันไม่ให้ไหลไปไกล อยู่ริมน้ำกันแบบนี้เลยนะครับ สามารถนอนแช่น้ำนั่งแช่น้ำกันได้เลยนะครับ อย่างข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่า ไม่ต้องมีเก้าอี้ก็นั่งแช่น้ำกันได้นะครับ บริเวณที่นั่งด้านบนก็ ไม่ร้อนครับ เย็นๆร่มรื่น เพราะว่า มี วัสดุในการป้องกันแสงแดดนะครับ เป็นไงคนเยอะไหมบ่อตะกั่วคนเยอะไหม
ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะอยู่ครับแต่พอวันธรรมดาช่วงนี้ก็ลดลงนะครับ ขอให้มากันเยอะนะครับ บอระกัวเป็น มีอาหารที่ สมดุลกับราคาแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีครับ
ใกล้ๆบ่อน้ำของน้องภูมิเนี่ยชั่วโมงละ40เนี่ยมันก็จะด้านหลังแล้วก็จะเป็นที่จอดรถตรงนี้นะครับร้านอาหารที่นี่มีประมาณ 50 ร้านนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ยังมีห้องน้ำไว้ให้บริการด้วยนะครับ นี่ครับท่านสามารถมา ใช้บริการถ่ายหนักถ่ายเบาอาบน้ำได้ตรงนี้นะครับ ครั้งละ 5 บาทนะครับ ท่านสามารถสั่งอาหารตรงนี้มานั่ง รับประทาน ในโต๊ะผ้าใบนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะนั่งสบายๆชิลๆตรงนี้นะครับ เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของการท่องเที่ยวพักผ่อนที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็มาเที่ยวกันแบบครอบครัวได้ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ขอจบ การรายงาน พื้นที่การท่องเที่ยว ท่าน้ำบ่อตะกั่วนะครับ ไว้เพียงเท่านี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ